ดึงไปตอน 30.43 ครับ แล้วรอบนี้แลนมีครับ โอ้โห เอาครับ แล้วจะเดินเข้ามาใกล้ๆแบบนี้ครับ น้องซันครับ ยังไงเดซบิเลีย ดึงหรือเปล่า ไม่ดึงครับ เอาเลยครับ งานนี้ CBT มีโอกาสครับ น่าจะเป็นโอกาสจากโคนมากที่สุดแล้วครับ ในรอบนี้ครับ ครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาบาท CBT ไปหนึ่งครับ แต่มีแลนขึ้นกลางหินครับทางด้านของชีวาดิเกลครับ เปิดแลนย้ำขึ้นมากลางหินเลยครับ เอาครับ ย้ำแลนอยู่ damage ขึ้นหินครับเดี๋ยวดูว่ามอสจะเคลียร์เก็บเสกได้ไวมากน้อยแค่ไหนครับตอนนี้ damage เริ่มช้ำครับ สลับมิดวนไปครับ CBT ต้องเอ้าแล้วแจ็คแดเนียลยืนหลับแล้วครับ หึ หึ หลับ หึไปอะไรหรือเปล่า หึ หึ สงสัยเมียตามครับเนี่ยโอ้โหแจ็คแดเนียลครับเพื่อนตีหินอยู่ข้างๆอันนี้ยืนดูโซนเลยครับทำอะไรวะเนี่ยหลับ หลับอยู่ โอ้แล้ว CBT ยังตีอยู่นะเนี่ยโอ้แจ็คแดเนียลครับ โอ้โหน่าจะหลับว่ะกูว่าเป็นอะไรวะทำอะไร สงสัยหลับ อืม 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 อืมช่างมันกูไม่สงสัยแล้วมันยืนทำอะไรปล่อยแม่ง <laughs> งงเหมือนกัน